Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วัน ที่ 22 เดือนกันยายน
Today is 22nd
ปี 2022 เราจะ
September 2022,
ฟังสาระ
and we shall listen to the essence of today's Murli.
ของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้
In the essence, Baba says,
พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
เมื่อ ไหร่ก็ตามที่ลูกมีเวลาให้หารายได้ที่แท้จริง
whenever you have time, earn a true income.
อยู่ใน การจดจำของพ่อในขณะที่เดินเคลื่อนไหว
Staying in the remembrance of the Father while walking,
ไปทั่วและแสดงการกระทำ
moving around, and performing actions
คือ พื้นฐานของการหารายได้ที่แท้จริง
is the basis of earning true income.
ไม่มี ความยากลำบากใดในนี้
There is no difficulty in this. The question from today's Murli,
คำถาม ของเมรีในวันนี้ อะไร คือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้
what are the signs of children
ที่ได้รับการรู้
who have been enlightened by
แจ้งจากความรู้
knowledge? What are the signs of children
อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ ที่ได้รับการรู้
who have been enlightened by knowledge?
แจ้งจากความรู้ คำตอบ
Answer,
เมื่อพวกเขาได้รับการ
when they are enlightened with knowledge,
รู้แจ้งด้วยความรู้
their physical senses become cool,
การ สัมผัสทางกายของเขาก็จะเริ่มเยือกเย็น
all mischief ends,
ความ
and their stage becomes constant
เลวร้ายต่างๆจะจบลง แล้วสภาพของเขาก็จะกลับมาสม่ำเสมอ
and stable. Their manners continue to be reformed.
และมั่นคง มารยาทของเขานั้นก็จะถูกปรับปรุงอยู่
Second question,
เรื่อยๆ
what is the result of your intellect
คำถามที่สองอะไรคือผลสติปัญญาของลูกไม่มีการจดจำ
not having accurate remembrance of Shiva?
ของชิปบาได้อย่างแม่นยำ คำตอบ
Answer, one sinful action or another is definitely performed.
บาปอันใดอันหนึ่งนั้นแน่นอนก็จะถูกแสดง สติปัญญาจะไม่ทำงานแม้นได้มากที่จะทำให้ลูกนั้นมีการตระหนักรู้
The intellect doesn't work even to the extent of making you realize
ว่าลูกนั้น
that you are performing sinful actions.
กำลังแสดงการกระทำที่เป็นบาปอยู่
Because of disobeying the Father's orders,
เพราะการไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อลูก
you continue to be deceived.
นั้น ก็ถูกหลอกลวงอยู่เรื่อยๆ บาบา บอกว่า
Baba says the more we follow Shrimat,
เราทำตามสีหมัดได้ มากเท่าไหร่เราก็จะปลอดภัย
the more we are safe. But
เมื่อไหร่ก็ตาม
whenever we disregard
เราไม่มีความนับถือต่อสีหมัด
Shrimat, then definitely
แน่นอน เ
we are able to lose that
ราก็
control over our stage.
จะสามารถทำบาป
The essence for dharana from today's Murli,
ได้ สาระ ของคุณธรรมในวันนี้อย่าได้พัฒนาความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใดๆและขณะ
don't develop doubts about anything and thereby stop studying.
เดียวกันก็หยุดศึกษาเล่าเรียน จดจำพ่อและก็มรดก
Remember the Father and the inheritance.
จุดที่ สองให้ฟังพ่อผู้
Second point,
เดียว
listen to the one Father alone.
จงลืมทุกๆสิ่งอื่นๆ
Forget everything else that you have studied.
ที่ลูก นั้นได้ศึกษามา อย่า ได้ยินปีศาจอย่าได้เห็นปีศาจอย่าได้พูดปีศาจ
Hear no evil, see no evil, talk no evil.
พรของ บัพดาดาสำหรับเรา
BapDada's blessing for us children today is,
ลูกๆในวันนี้ก็คือขอ ให้ลูกนั้นอยู่อย่างมีความสุขและไร้ความกังวลตลอดเวลา
may you be constantly happy and carefree and remain protected
และคงอยู่อย่าง ได้รับการปกป้องจากเงาของมายาโดยการ
from any shadow of Maya by staying under the canopy of the Father's protection.
อยู่ภายใต้ ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อ ซ้ำขอให้ลูก
I repeat,
นั้น
may you be constantly happy
อยู่อย่างมีความสุขและไร้ความกังวลตลอด
and carefree
เวลา
and remain protected
และคงอยู่ภาย
from any shadow of Maya
ใต้การปกป้องจากเงาของมายา
by staying under the canopy of the Father's protection.
โดยการอยู่ภาย ใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อ
The way To protect yourself from Maya's shadow
หนทาง ที่จะปกป้องตัวลูกเองจากเงาของ
is to stay under Father's canopy
มายาก็คือ อยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อ
of protection. To stay under this canopy of protection
การอยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องนี้หมายถึงการคงอยู่อย่างมีความสุข
means to remain happy. Hand over all your worries to the Father.
ให้ยกความกังวลของลูกทั้งหมดให้กับพ่อ
Those who lose their happiness
ผู้ที่สูญเสียความสุข
and become weak
ของเขาและเริ่มอ่อนแอแน่นอนก็จะมีเงา
definitely have Maya's shadow over them,
ของมายาอยู่เหนือเขา
because any weakness invokes Maya.
เพราะความอ่อนแอ ใดๆนั้นก็คือการปลุกเรียกมายา
If Maya casts her shadow over you,
ถ้ามายา ทอดเงาของเธอนั้นอยู่ เหนือลูกแม้ในความฝันของ
even in your dreams,
ลูกแล้ว
you will continue to be distressed
ลูกก็จะถูกทำให้ทุกข์ระทมอย่าง
and will have to back.
ต่อเนื่องแล้วก็จะต้องลบลา
So stay constantly under the Father's canopy of protection.
ดัง นั้นให้คงอยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อให้ ได้ตลอดเวลา
Remembrance is the canopy of protection.
การจดจำนั้นคือร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครอง
Today's slogan is,
คติ พจน์
those who have love for the Murli
ผู้ที่มีความรักต่อเมอรีนั้นคือนายเมอรีดา
are master Murlidhars. I repeat,
สามผู้ที่มี ความ รักต่อเมอรีนั้นก็คือนายเมอรีดา
those who have love for the Murli are master Murlidhars.
อัจฉะ โอมชานตี
Acha, Om Shanti.